เครือเจริญโภคภัณฑ์พร้อมบริษัทในเครือทุ่มงบประมาณกว่า 100 ล้านบาทสนับสนุนไทยเป็นเจ้าภาพซีเกมส์และอาเซียนพาราเกมส์ครับ เครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับพร้อม 7 บริษัทในเครือทั้ง CPF CPALL CP Extra True Corporation True Vision True Money และ Amaze ครับจัดงาน CP ร้อยเรียงใจพาไทยคว้าชัยซีเกมและอาเซียนพาราเกม ทุ่มงบกว่า 100 ล้านบาท สนับสนุนการกีฬาแห่งประเทศไทยในการจัดการแข่งขันซีเกมและอาเซียนพาราเกมที่ไทยเป็นเจ้าภาพ ตอกย้ำบทบาทภาคเอกชนของไทยที่สนับสนุนกีฬาไทยมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ โดยมีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีครับ พร้อมด้วย ดร.ธีรพลถนอมศักดิ์ยุทธ ประธานคณะผู้บริหารด้านความยั่งยืนองค์กร และการพัฒนากลยุทธ์ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ ร่วมประกาศเป็น Group Main Sponsor และก็เชิญชวนพี่น้องชาวไทยส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาไทยให้คว้าชัยชนะครับ
กับกีฬาเนี่ยเป็นของที่เรียกว่าเราไม่ได้เกิดความสัมพันธ์เฉพาะการแข่งขันครั้งนี้นะครับแต่ว่าเป็นการสนับสนุนที่ยาวนานต่อเนื่องนะครับจะเห็นว่าในการแข่งขันกีฬาต่างๆมหกรรมกีฬาที่ประเทศไทยส่งตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งนะทุกครั้งก็จะมีการสนับสนุนจากเครือ CP นะในการที่สนับสนุนเรื่องอาหารเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับซึ่งต้องเรียนนะครับว่าเป็นส่วนที่ช่วยให้นักกีฬาเรานะครับได้แสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่ครั้งนี้ เราเป็นเจ้าภาพก็ CP จัดเต็มนะครับด้วยการที่สนับสนุนในเรื่องไม่ว่าจะเรื่องอาหารเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตเรื่องการถ่ายทอดซึ่งจะมีการถ่ายทอดเยอะที่สุดนะครับใน 20 ช่องชนิดกีฬานะก็ทางนี้ก็จะเรียกว่าคนไทยโชคดีนะครับที่ได้ CP เข้ามาสนับสนุนทำให้สามารถจะดูกีฬาเชียร์นักกีฬาได้อย่างเต็มอิ่ม
ความร่วมมือของเครือเจริญโภคภัณฑ์ก็ครอบคลุมทั้งซีเกมอาเซียนพาราเกมในหลายมิติเลยครับ ทั้งการดูแลนักกีฬาเจ้าหน้าที่ตลอดการแข่งขันในเรื่องของอาหารการกิน ยังมีแคมเปญเซเว่นชวนเชียร์สุดใจทีมไทยแลนด์ แคมเปญ Green ซีเกมซีเกมสีเขียวสนามปลอดขยะ จัดเตรียมซิม True 5G อินเทอร์เน็ตไม่จำกัดให้เจ้าหน้าที่และนักกีฬาจาก 11 ประเทศ รวมทั้งรับชมการถ่ายทอดสดซีเกมฟรีครบทุกกีฬาสำคัญทางแอปพลิเคชัน True Vision Now ครับ